การชำมะกรูดใส่ขวดน้ำนี่ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์มะกรูดอีกวิธีหนึ่งนะครับเราทำได้ง่ายแล้วก็ทำได้จำนวนมากแล้วก็สามารถที่จะทำได้ในร่มทำได้สบายๆนะครับสำหรับการเตรียมกิ่งมะกรูดเนี่ยเราจะไม่ใช้กิ่งที่แก่เกินไปไม่อ่อนเกินไปก็คือตัวนี้จะเป็นสีเขียวเข้มเราก็จะตัดแล้วก็แช่น้ำมาเพื่อไม่ให้กิ่งมะกรูดเนี่ยเหี่ยวเราก็จะมาริดใบออกเราจะใช้มือริดไม่ก็เอาตัวกรรไกรตัดกิ่งตัดออกไปเลยนะครับจะเหลือใบไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ใบตัวที่เหลือเนี่ยเราก็จะตัดครึ่งเพื่อลดการคายน้ำหลังจากที่เราริดใบเรียบร้อยเราจะปาดเป็นปากฉลามเพื่อให้มีพื้นที่ในการเกิดรากได้มากขึ้นหลังจากที่เราทำปากฉลามเสร็จแล้วเราก็จะชำในขวดเลยเราจะต้องอาศัยสำลีเป็นตัวปิดปากขวดด้วยเพราะว่าตัวที่เราใช้อุดปากขวดเนี่ยเราจะใช้เพื่อกันไม่ให้กิ่งโยกก็คือให้เขาอยู่ในลักษณะที่แน่นไม่มีการเคลื่อนไหวจะอยู่ประมาณนี้ประมาณ สี่ถึงห้า เซนเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยคือเรานำไปไว้ในที่ร่มกันไม่ให้ล้มหลังจากนั้นก็ใช้เวลาอีกประมาณหกสิบวันรากเขาถึงจะแข็งแรงเราก็จะนำไปชำใส่ถุงเพาะชำเตรียมที่จะเอาไปเลี้ยงต่อเพื่อที่จะให้รากเขาเดินได้สมบูรณ์ครับนี่จะเป็นตัวอย่างการชำมะกรูดในขวดน้ำต้นที่เราชำนี่ก็อายุสี่เดือนแล้วก็คือเราจะเห็นระบบรากที่ดีแล้วซึ่งลักษณะรากที่แทงออกมาก็จะแทงออกบริเวณที่เป็นรอยปาดรอยที่เราทำปากฉลามไว้ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มชำถ้าเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะนำไปชำใส่ถุงเพาะหรือว่าเราสามารถที่จะนำไปปลูกได้สำหรับคนที่มีระบบน้ำสำหรับใครที่มีต้นมะกรูดลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูเพราะว่าเป็นวิธีที่ทำได้ง่ายประหยัดต้นทุนแล้วก็ทำได้ในจำนวนมากนะครับ